ปคบนำกำลังจับกุมร้านลักลอบจำหน่ายบุหรี่เถื่อนกลางเมืองภูเก็ตกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ ร่วมกันจับกุมนางสาวดาอายุ สี่สิบสอง ปี โดยจับกุมได้ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ ห้า ตำบลรัษฎา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต พร้อมของกลางที่ตรวจยึดได้ บุหรี่ต่างประเทศทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คาร์ตอน เงินสดจำนวน สองพัน บาท สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ต่างประเทศโดยผิดกฎหมาย ภายในร้านค้าแห่งหนึ่ง พื้นที่หมู่ ห้า ตำบลรัษฎา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต โดยมีการต่อเติมห้องด้านหลังของร้าน เพื่อใช้ในการกักเก็บสินค้าจำนวนมาก เจ้าหน้าที่จึงแฝงตัวเป็นลูกค้า พบบุหรี่ต่างประเทศ ไม่ติดอากรสแตมป์สรรพสามิตและเชื่อว่าไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน ขอหมายค้นศาลอาญาจังหวัดภูเก็ต เข้าทำการตรวจค้นร้านดังกล่าว โดยมีนางสาวดาเป็นผู้ดูแล จากการตรวจค้นพบบุหรี่ต่างประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คาร์ตอนมูลค่ากว่า สองหมื่นสามพัน บาท ไม่มีสแตมป์การเสียภาษีสรรพสามิต เงินสดอีกจำนวน สองพัน บาท พร้อมแจ้งข้อหานางสาวดาห้ามมิให้ผู้ใดครอบครองยาสูบที่ไม่ได้เสียภาษี พร้อมตรวจยึดของกลางทั้งหมด เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหา ส่งพนักงานสอบสวน สภ.เมืองภูเก็ตเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป